นับบล็อกลง
1 2 3 4 5
มีบล็อกบนกระดาษกี่อันคะ
5 อัน
เก่งมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวพี่หน้านะคะวาดรูปสี่เหลี่ยมนะลูกนี่ ตามในกระดาษนี่ของแม่นะ วาดสิคะ
เลี้ยวตรง
ค่ะ
แล้วก็เลี้ยว ซ้าย ขวา หน้าตรง
เก่งมากค่ะ ไหนลองวาดอีกอันนึงสิลูก วาดได้ไหม
ตรงไหน
วาดอันนึงสิคะ
หน้าตรง
พอยัง
พอแล้ว
นาวาดตุ๊กตาให้แม่อ่ะวาดคนสิ คนวาดยังไง
มีหน้า แล้วก็มีตา จมูก ตัว แขน ห้าคนไง
วาดตุ๊กตา
ตุ๊กตาอยู่
หนูวาดเถอะลูก อืม
ก็ตัว
มีตัว มีตัวมีอะไรอีก
มีแขน
มีแขน
แขนข้างหนึ่ง
อืม
ขาข้างหนึ่ง
อืม
ขาข้างสอง
อ่า
ว่าลูกตา
ตา
ตา
อ่า
จมูก ปาก ผม
ผม
นี่เวลา
โอเค เก่งมากลูก
คนไป อวกาศ
อันนี้ตัวอะไรลูก
กอไก่
เอาออก อันนี้ตัวอะไรลูก
งองู
อืม อันนี้ตัวอะไรลูก
นอหนู
อันนี้ตัวอะไรลูก
ดอเด็ก
อันนี้ตัวอะไรลูก
ยอยักษ์ จ้า
ถามก่อน ทำไมเราต้องล้างมือคะ
ล้างมือ มือสกปรกเราต้องล้างมือ
แล้วทำไมเราต้องกินผัก
กินผักจะได้แข็งแรง
เก่งมาก แล้วทำไมเวลาเราเล่นของเล่นแล้วเราต้องเก็บอ่ะ
ถ้าเราต้องเก็บมัน ถ้าเรามาเก็บมันจะรก
โอ้มันจะรกแล้วแม่จะตีด้วยใช่เปล่า
ใช่ฟังแน่
แม่จะอ่านเรื่องเต่ากับนกยักษ์ให้ฟัง ณ บึงแห่งหนึ่งที่สงบร่มเย็นมีสัตว์น้อยใหญ่อยู่เป็นจำนวนมาก ที่บึงแห่งนี้มีสัตว์ตัวหนึ่งที่ไม่เคยพอใจในความเป็นอยู่ของตัวเอง นั่นคือเต่า เจ้าเต่าตัวนี้พยายามที่จะหาบึงที่ใหญ่และสวยอยู่ตลอดเวลา แต่ด้วยความที่เป็นเต่า ซึ่งเต่าเป็นสัตว์เดินช้า ทำให้เจ้าเต่าตัวนี้ไปไหนมาไหนได้ไม่ไกล เจ้าเต่าจึงปรึกษากับนกยักษ์ที่เป็นเพื่อนเก่าให้ช่วยหาบึงใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิม อยู่มาวันหนึ่ง นกยักษ์ได้เจอบึงแห่งใหม่จึงคิดจะพาเจ้าเต่ามาอาศัยในบึงแห่งนี้ เมื่อนกยักษ์บอกให้เจ้าเต่ารู้ถึงบึงแห่งใหม่แล้ว เจ้าเต่าดีใจมาก อยากจะรีบไปอยู่ทันที แต่เจ้าเต่าบอกว่าตัวเองเดินทางไกลไม่ได้ เพราะเดินช้ามาก จึงต้องให้นกยักษ์ช่วย นกยักษ์จึงเสนอว่ามีอยู่วิธีหนึ่งแต่อันตรายมาก
เป็นไรเนี่ย
แต่เจ้าเต่าบอกไม่กลัว วิธีการคือให้เจ้าเต่าใช้ปากคาบกิ่งไม้ แล้วนกยักษ์จะใช้ขาจับกิ่งไม้ พาเจ้าเต่าไปยังบึงแห่งใหม่ แต่วิธีนี้เจ้าเต่าห้ามอ้าปากพูด ต้องคาบกิ่งไม้ตลอดเวลา มิฉะนั้นต้องตกลงมาบาดเจ็บ เจ้าเต่าตกลงว่าจะไม่อ้าปากพูด นกยักษ์จึงพาเจ้าเต่าบินสู่ท้องฟ้า มุ่งหน้าไปสู่บึงแห่งใหม่ ขณะที่อยู่บนท้องฟ้ามีเด็กกลุ่มหนึ่งเห็นเต่าอยู่บนท้องฟ้า จึงตะโกนว่าเต่าบินได้ เจ้าเต่าชอบใจจึงเผลอหัวเราะทำให้ร่วงหล่นลงสู่พื้นดิน เจ้านกยักษ์รีบบินไปหาเจ้าเต่าที่นอนบาดเจ็บอยู่พร้อมทั้งเตือนว่าต่อไปอย่าประมาท เจ้าเต่านอนเศร้าและรับปากว่าจะไม่เผลอตัวอ้าปากอีก จบแล้ว
จบแล้ว
แม่จะถามละ เรื่องนี้เรื่องเกี่ยวกับอะไรคะ
เกี่ยวกับนกยักษ์กับ
กับอะไรลูก
ตัวเต่า
โอเคเก่งมาก แล้วเต่ามันไปไหนลูก เต่ามันจะไปอยู่ที่ไหน
ไปอยู่ที่
ที่ไหนคะ มันจะไปอยู่ไหนลูก
มันจะไปอยู่ที่บึง
เก่งมากแล้วมันปรึกษากับตัวอะไร
ไปแสกับนกยักษ์
โอเคเก่งมากแล้วนกยักษ์มันช่วยยังไงอะลูก
มันจะบินไปสู่ท้องฟ้าหาบึ้ง
อ๋อมันบินไปสู่ท้องฟ้าหาบึงมันช่วยยังไงคะ
เต่ามันเดินช้า
มัน เต่ามันเดินช้าแล้วมันยังไง
แล้วทำไมต้องให้นกยักษ์ช่วย
เก่งมากเยี่ยมมากค่ะ
แม่ทำไมเต่าเดินช้า
ก็เต่ามันคลานต้วมเตี้ยมมันเดินช้าค่ะมันสั้น
สั้น
ค่ะ
แม่ ห้ามอ้าปากพูดเหรอ
ใช่แล้วนกยักษ์เนี่ยมันช่วยทำไงเอาไม้คาบใช่ไหมให้เต่าเอาไม้คาบแล้วนกยักษ์บอกเต่าว่าไง
เรา
นกยักษ์บอกเต่าว่าไง
แต่ว่าห้ามอ้าปากพูด
ถ้าอ้าปากพูดแล้วถ้าอ้าปากพูดแล้วจะเป็นยังไง
จะตก
อ๋อเก่งมากค่ะ
แม่ทำไมเต่าตก
ก็เต่ามันอ้าปากพูดไง
มันก็เลย
มันก็เลยทำอะไรมันก็เลยเป็นไงพอมันอ้าปากพูดแล้วมันเป็นยังไง
มันจะเอากระดองหงายท้องค่ะ
มันตกลงลูกมันตกลงพื้น พอมันอ้าปากมันก็ร่วงลงมาสู่พื้นดินเลย
แม่จะค่ะทำไมเต่านอนบาดเจ็บอยู่ตรงนั้นน่ะ
เพราะอะไรลูกเพราะอะไร
เพราะ
ทำไมมันถึงร่วงลงมา
ถ้ามันร่วงตกลงพื้นน่ะ
มันเป็นเพราะอะไร
มันจะตกแล้วห้ามอ้าปากพูด
เพราะมันอ้าปากพูดใช่ไหมมันถึงตกลงมา
ว่าทำไมขามันเจ็บอ่ะ
ก็มันอ้าปากพูดไงมันเลยร่วงลงมาสู่พื้นดิน โอเคเรื่องนี้จบแล้วใช่ไหม
จบแล้ว
ขอบคุณค่ะยัง
ขอบคุณค่ะ
เก่งมาก สวัสดีค่ะยัง หนูชื่ออะไรคะ
หนูชื่อณัชนียาหาแก่น
หนูเรียนอยู่อนุบาลใช่ไหมลูก
อนุบาลใช่ค่ะ
ค่ะและหนูอยากไปโรงเรียนไหมเนี่ย
ไป
หนูคิดถึงเพื่อนเปล่า
คิดถึง
เพื่อนหนูชื่ออะไรมั่ง
ฮาป้า
เพื่อนสนิทหนูชื่ออะไร
ฮาพี่ชยากับป้าป๋องค่ะ
ปิชยากับข้าวหอมแล้วถ้าปีชยาไม่สบายปีชยาร้องไห้แล้วหนูจะทำยังไงลูก ฮะ
หนูต้องไปบอกครู
หนูต้องไปบอกครูช่วยปีชยาหนูต้องไปบอกครูใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคเก่งมากค่ะ